ครับ
อืม
เอ้า
อืมไปหายายทุ่ม อืม
ครับ
บัดนี้ยาย
ผมไปหา ผมไปหายายครับ
โอ
นี่โอ้ยายทุ่ม
้
ครับ
ยายทุ่มว่าจังไหนลูกยายทุ่มบอกอีหยังแน่
โอ้กุมารมาพี่น้อง
อืมกุมารถุงเงินมาเด้อครับ FC ครับ
ยายยายคุณบอกว่าให้ไปบอกแม่เฮียงครับ
โอ
โอ้ให้มาบอกแม่เฮียงเลย
้
ครับ
โอ้อืมย่ำตัวไหนลูกโค้งสุดท้ายบ่ลูก
อ่าอ่า
ยายยายยายเขียนบอกว่า
อืม
ให้เก้าหกเจ็ดพ่อ
เก้าหกเจ็ด
ครับเก้าหกเจ็ดครับ
โอ้ เก้าหกเจ็ดตัวเดียว
แล้ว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 ก็ยายบอกว่า ให้ไปหาพ่อด้วย
โอ้ถุงเงินบ่ทันได้มาหาพ่อแมันบ่นี่
ครับผม ครับผมยังไม่ไปครับ
โอ
โอ
ผม้เล่นอยู่
อืม
้
กับแม่อยู่ครับ
อืมอืม
ตอนนี้แม่มาทำงานอยู่ครับ ผมมาเล่นกับแม่อยู่ครับ
โอ้ ครับผมโอ้ถุงเงินมา
โอ
อ่าได้
ครับผม
้
เอ่อยายทุ่มบอกกัน โตนี่แข็งแข็งๆเลยบ่ลูก
ครับ
โอ้
โอ้
เก้าหกเจ็ดครับ
เก้าหกเจ็ดตัวเดียว
เอาฟังชัดๆเด้อพี่
ครับ
อืม
น้องเด้อ
ครับผม
อืม
ยายบอกว่าให้ล่างด้วยนะครับ ว่าจะตัวล่างสองตัวสองตัว
ตัวล่างตัวไหนลูก
ว่า ว่าว่าอะไรนะยายบอกว่าถุงเงินให้ซื้อเอาอะไรนะหกหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกนี่เหรอพ่อตัวเก่าน่ะพ่อ
โอ้โอ
บ้อกว่าให้ซื้อตัวเก่าด้วยนะ
หนึ่งเก้า อืม
หนึ่งเก้ากับหนึ่งหกอะพ่อพ่อ
โอ้ย่ำหนึ่งเก้าหนึ่งหกล่าง
ครับยายบอกอย่างนี้
โอ้
ครับผม
อืม อืม
แล้วก็บอกแม่ด้วยนะ
อืม ให้บอกไม่แห้งน้ำบ่โลก
ครับ ครับผม
อืม โอ้อันเมื่อเมื่อคืนนี่เอ่อถุงเงินไปอยู่น้ำยายอั่นอยู่น้ำยายบ่ลูกเมื่อคืนนี่
อยู่กับแม่เฮียงครับ
โอ้อยู่กับแม่เฮี้ยงติ
โอ
ครับ
้
อันถถุงเงินไปหาอันยายมือใดอัน
ผมไปเมื่อวานครับ
ไปเมื่อวานนี้
ผมเพิ่งมาหาแม่เมื่อคืนนี่ครับ
โอ
โยเพิ่งกลับมา
้ อืมเพิ่งกลับมาอยู่น้ำแม่เฮี้ยงพ่อบ่ได้เห็นมาหาพ่ออะไรไหมเอ่อน้ำแดงพ่อเอาไว้ไปดูดน้ำแดงให้พ่อบ่ล่ะ
ยังไม่ไปเลย
อืม
ถุงทองไปหาพ่ออยู่นี่ เขาบอกว่าถุงทองไปหาพ่อกับถุง
โอ้ มีแต่ถุงทองมาหาพ่ออืม
ดำถุงขาวอ่ะ ครับ
อืม
โอ
ถุง้ทองมาดูดน้ำแดงให้พ่อบ่นี่
เขาบอกถุงขาวกับถุงดำไปหาพ่ออยู่นี่
อืม
ถุงทองก็ไป
โอ้
ครับผม
อืม
โอ
โอ้้อันถุงทองกลับมา หาพ่ออยู่
ครับ
อืม อืม
เขามีใครอยู่บ้านครับ
บัดนี้
เขาบอกว่ามีคนอยู่บ้านเลยนะ
โอ้พ่อบ่ได้อยู่บ้าน พ่อไปทำงานไม่บ่ได้อยู่บ้าน
พ่อพ่อมีใครอยู่สองคนน่ะ
หืม
ถุงทองบอกว่าพ่อมีใครอยู่ด้วยอ่ะ
มีผู้ใดอยู่เนาะบาดนี้เนาะคือบ่เห็นคือบ่มีอืม บ่มีนะ
ถุงทองถุงทองบอกว่ามีคนอยู่นะพ่อ
นี่
ครับ ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยไก่ผมก็อยู่กับผมเนี่ย
โอ้เอาไก่ไปเลี้ยงน้ำบ่
อืม
ครับผม
โอ้
ไก่ก็อยู่กับแม่นี่เนี่ยอยู่กับผมเนี่ย
โอ้เลี้ยงไก่ไก่ไก่แม่ไก่สีไข่ยังลูก
ดังครับ
อืมเออให้ไข่เป็นเงินเป็นทองเด้อ
เออ
ครับผม
เอออันย่ายอีหยังก็ละลืมซื้อซื้
อ่าย่าย่าปทุม
อย่ายหยังก็ละ เออแอนย่าย่ายปทุมย่ายปทุมเบาถึงพ่อบ่เนี่ย
ยายทุมครับ ยายทุม ยายทุมไม่พูดครับ ยายทุมไม่ได้มากับผมนะครับ
โอ้ยายทุมบ่ได้มา
ยายทุมอยู่บ้าน
มีแต่
อืม
อืม
ยายถุงเงินมาหาแม่เฮียง
อ
โอ้ถุงมีแต่ถุงเงินกลับมาหาไม่เฮี้ยงอย่างเดียว
ืม
ครับ
อืมบาดนี้ยายทุ่มฝากมาให้ย่ำตัวนี้บ่ลูก
ครับ
อืมสามตัว ตัวไหนก็ลูก
สามตัวยายทุมบอกว่าให้ซื้อเก้าหกเจ็ดครับ
เก้าหกเจ็ด
แล้วก็เลขล่างยายบอกว่าหนึ่งหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกเหมือนเดิ้ม
โอ โอ้หนึ่งเก้าหนึ่งหกคือเก่าเหมือนเดิม เอาหัวขึ้นหัวลงเป็นตัวเดิมตัวเก่า
โอ้ ตัวเก่า
ใช่
อืม
ยายย่ำแบบนั้นน่ะ
โอ้ยายเพิ่นย้ำให้จังซั่นว่าติ
ครับ
อืมแล้วบัดนี้ของถุงเงินเด้ตัวใดมีบ่ถุงเงินแท้
ถุงเงินบอกแม่ตั้งแต่ต่องวดครับ
ๆโอ้บอกไว้แล้วบ่
ห้าหนึ่งเก้าครับ
หืม
ตัวตัวใดก็ลูก
ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้าอันนี้ของถุงเงินบ่
ถุงเงินตั้งแต่ต่องวดบอกแม่เอาไว้แล้วครับ
โอ
อ้ืม
แสดงว่าของถุงเงินบอกต่องวดเอาไว้แล้วส่วนหลายของถุงเงินนี่สิเป็นแต่สองตัว
เออ
อืม เป็นไง
โอ้ก็ตรงกันตัว
เออฮะ
ห้าหนึ่งเก้าเนาะงาปทุมก็ให้ลางหนึ่งเก้าหนึ่งหก
โอ้เออเออแม่นละเนาะ
ให้กุมารทองมาน่ะ
เออเออเออลืมตัวละอืม
นั่น
ตรงกันกับของยาบ่ลูก
อืม
ส่วนหลายของถุงเงินนี่สิเป็นบนหรือเป็นล่างลูก
เลขสามตัวลอตเตอรี่ครับ
โอ้เลขสามตัว
เนา
เลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่
ห้าหนึ่งเก้า
ครับ
เออเก้าห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
อืม
ของกุมาร
พ่อซื้อไว้ยังครับ
ทอง
ยังไม่ได้ซื้อเลยห้าหนึ่งเก้า
ว่าไปแวะตัวอื่นก่อน
อืมพ่อไปแวะตัวอื่นก่อน อืม เลยไม่ได้ซื้อห้าหนึ่งเก้า
เออ
อืม
ก็ทองเงินบอกแม่เฮียไว้แล้วพ่อทำไมไม่ซื้อแล้ว
โอ
เออ้
ยพ่อกันหาซื้อบ่ได้นี่แหล้ว
อ่า เออ
มันบ่มี ก็สิหาก็สิบ่ได้ก็สิบ่ทันซื้อคือมันบ่มีหาซื้ออยู่
อืม
อืมเด็กถ่ายลอตเตอรี่
น้าช้างไปซื้อเลยนะน้าช้างน่ะไปซื้อเลย
ฮะ
ถุงเงินบอกแล้วบอกพ่อแล้วแน่ช้างก็ไปซื้อถุงเงินไปซื้อเลย
โอ้ ต้องไปหาซื้อไปเลย อืม
อืม
แห่งว่า มือสุดท้ายครั้งสุดท้ายบ่ลูกย้ำเลขตัวนี้
ครับ
โอ้
อืม
บ่มีเปลี่ยนล่ะพี่น้องเอ้ย
อืมครับ เลขของถุงเงินนี่บ่มีเปลี่ยนนะครับเด้อของยายปทุมไหมากเก้าหกเจ็ดแล้วก็เลขดังหนึ่งหกหนึ่งเก้าของน้องถุงเงิน ตั้งแต่ตองวด
อ่า
ไหมากคือ
เก้าหกเจ็ดครับเก้าหกเจ็ดเลย
เก้าหกเจ็ดเลยอ่าตองวดของน้องถุงเงินนี่ก็
เก้าหกเจ็ดครับ
โอ้ย่ำเก้าหกเจ็ดอยู่นี่โอ้
ครับเก้าหกเจ็ดครับ
อ่า
ยายก็บอกว่าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหก
อืม โอ้
ล่าง
โอ้หนึ่งเก้าหนึ่งหกล่าง
อื
อาของน้องถุงเงินเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวหาหนึ่งเก้าขอพี่ซี่ครับ
ม โอ้
อืมเพิ่นให้มาตลอดตั้งแต่ตองวด
ครับผม
อืม มาตลอดบ่เคยนั่นจักเทียบ่มีเปลี่ยน
อื
อ่าแต่ว่า
ม
FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม
ครับผม
อืมเพราะว่าน้องถุงเงินเพิ่นย้ำตัวเก่ามาตลอดของ
อืม
ยายปทุมก็ย้ำของตัวเก่ามาตลอดแม่นบ่ลูก
ครับ
อืม อันซุ่มที่ให้มาซุ่มอื่นหันบ่แม่นบ่ลูก
อืม
พ่อก็ซื้อไว้แล้วกันครับ ยายก็ให้มา พ่อก็ต้องซื้อเอาไว้ครับ
ครับผม อืม
ครับ
อืม
อืมที่ซื้อเอาไว้อ่าซื้อเอาไว้อยู่ แต่ว่าหกเจ็ดกับเจ็ดหกนี่ซื้อไว้หลายแล้วล่ะลูก
อ่า
อ่าอย่างละห้าใบหกใบแล้ว
โอ้
อืมแต่ว่าของถุงเงินนี่หนึ่งเก้าบ่ทันได้ได้จักบาท
อืม
สิไปหารอซื้อแล้วแม่บาทนี่อ่าซื้อไว้ให้ถุงเงินก่อนอืมเพื่อสิได้น้ำแดง ให้ถุงเงิน
อืม
มาดูดน้ำแดงของพ่ออักเทียบ่ล่ะลูก
อืม
ไปครับที่จะถงทองก็ไปดูด
โอ้ โอ้ถุงทองก็มาดูดอยู่อืม
ครับ
ถุงเงินก็มาดูดอยู่ โอ้ย ดีใจดีใจลูกชายแวะมาหา
ดูดมีถุงมีทองดำมีทองขาวไปครับ
โอ้อันท้องขาวกับท้องดำก็มาบ่ลูก
ครับ
ไอ้ไข่มาบ่ลูก
ไข่ก็ไปครับ
โอ้สาวพ่อแม่นแหละแม่เนาะอืมเล่นกันแตกบึ้มบึ้มๆอยู่ในห้องเลยแม่สนะอืมยามบ่อยู่เพิ่นก็พากันเล่นอยู่หั่นล่ะติแม่นบ่ลูกพายามบ่พ่อบ่อยู่เพิ่นก็เล่นอยู่ในห้องกันบ่
โอ้ น่ะ ได้
ครับผม
อืมโอ
อืม้ อันอยู่หันมีคนหลายบ่ลูก
เขามีคนด้วยนะ อยู่ในห้องอ่ะเขาบอกมีอะไรอยู่ในห้องอ่ะ
โอ
อื้
ก็เขาก็ไม่อยู่เขามีคนอยู่ในห้องเขาไม่กล้าอยู่อะ
ม
โอ
อื้ ม
ผู้ใดอยู่ในห้องเนาะเป็น
เขาบอกว่ามีใครอยู่ในห้อง
เต้อ๋อ
อืม
บ่มีนะ เดี๋ยวสิไปสำรวจเบิ่งผู้ใดอยู่ในห้องเดี๋ยวพ่อสิไล่ออกไป
อืม อืม
บ่ให้ไผเข้ามาดอกให้แต่ถุงเงินถุงทอง อืมไอ้ไข่แล้วก็ทองขาวทองดำตัวให้อยู่หั่น
อืม
ถุงเงินเขาบอกถุงทองอ่ะเขาบอกว่า เงินเงินไม่รู้ใครอยู่ห้องพ่อ
อืม
อ๋ออืมมันก็มีตั้งแต่อืมพระพุทธเจ้าส่วนตัวอยู่หันโลก
อืม
กราบกราบไหว้เพิ่นตัวเฮาเข้าไปในห้องกราบไหว้พระพุทธเจ้าตัวอยู่หันน่ะ
ผมก็ทำให้เขาเห็นอยู่ มีคนเห็นอยู่นะแวบๆอ่ะถุงทองเขาบอก
อืม
มีคนเห็นเยอะแวบ
โอ้ โอ
อืม
พวกผมก็ตะโกนเรียกว่าพ่อทำไมเอาใครมาห้องผมก็ได้ยินพ่อก็ได้ยินนะ
โอ้ เหรออืม
อ่าผมเงินบอกว่าเขาคุยกันเสียงดัง พ่อได้ยินอยู่ว่าใครเสียงดัง
อืม
ใครคุยอะไรกันก็ถงทอง
โอ้คน คนข้างห้องบ่ลูกบ่เกี่ยวกับเฮาเด้อคนข้างห้องลูก
อืม
อืมเพิ่นเว้ากันธรรมดาแหละมันห้องติดกันเนาะ
อืม
มันบ่แม่นบ้านแต่ของเอางวดนี้เอาให้ได้ห้อง
อืม
ได้ที่เด้อลูกเด้อ
ได้บ้านใหม่แล้วเจ้
เออให้ได้บ้านใหม่
สิพาไปอยู่หม่องใหม่
เออสิพาไปอยู่หม่องใหม่เออให้ปลูกบ้านปลูกเงินอยู่หม่องใหม่เฮ็ดที่กว้างๆเฮ็ดสนามขับรถเล่นตัว
อืม อ่า
เอาย้ำให้แน่ลูก
ก็ซื้อเลยเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหก
ฮะฮะคือมาเก้าหนึ่งหกบาทนี่
อืม
อืมสองตัวบ่ลูก
อืมเก้าหนึ่งหกกับอ่าหนึ่งเก้าหนึ่งหกเนี่ย
อืม เออหนึ่งเก้าหนึ่งหกอืม
เพิ่น
เอาสามตัวสามตัวย้ำให้แน่ลูกตัวไหนแท้ๆของยายปทุมนะลูกเออ
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่เอ๊ะ
ไปแล้วพี่น้อง
โอ้ครับผม
เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหก
เออ ครับ
มันย่ำตัวนี้เลย
เออครับผมเก้าหนึ่งหกหกหนึ่งเก้า
อืม
เออบัตรหลุดปากผมว่าครั้งสุดท้ายคือเก้าหนึ่งหกบาทนี่
เก้าหนึ่งหกเลยบาทเนี่ย
อืม
อ่าฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ได้ครับผมเนาะ
ครับอ่าตัดเหรียญสองตัวหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะครับเนาะ
อ่า อ่า
อืม
เนาะ
อ่าน้องถุงเงินมาด่วนครับพี่ซี่ครับ
มาด่วนพี่น้อง
อ่าตั้งกล้องแทบบ่ท่านจอดรถพรวดพลาดเลย
เออ
อืมอ่า
เอาขอให้มีโชคมีหมานน้ำกันนะพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายครับผม
อ่าครับผมอ่าโชคมาลำด้วยเป็นเศรษฐีครับผมอ่าโค้งสุดท้ายฟันธงนะครับเนาะครับผมครับ
ครับผม สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ